ยกูเอ้ยกูเอ้ยกูเอ้ย
เขียนไม่ถูกต้องไปล้างแล้วต้องเขียนใหม่นะเนี่ย
โอ้เละเละอีก โอ้โห ลูกหมีใช่ไหมไอ้เขียนลูกหมี ลูกเดี๋ยวนะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ มึงเอ้ยสาวบางโพอ่ะ ไอ้ สาวบางโพว่ะหมื่น
เรียบร้อยกูไม่
ธีระนาถทรงสุตวร
ดาวอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่เกี่ยวเด้อ
ควันส่ง 5,555 ล้านล้านดาวสาวบางโพต้องมาระ
โอ้ แล้วต้องไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวทีละอย่างน้องทีละอย่างแป๊บนึง โอ้ยกูไม่คิดว่ากูจะโดนแม่งเฮ้
ว่าไม่ต้องซ้อมแล้วมานั่งดูไอ้บอสเต้นดีกว่า
ย
เออเราซ้อมแล้วดูน่าดูตัว
เดี๋ยวตึ๊บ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 เดี๋ยว แป๊บนึงกูยังเขียนหน้าตัวเองยังลำบากในตอนนี้ เดี๋ยวนะ โอ้ อัดคลิปเข้ามา เดี๋ยวนะลูก โอ้ยสระอีไม่ชัดอ่ะโอ้นี่พยายามเขียนมามากเลยอ่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เตรียมตัวอ่านลง TikTok ละ
ออกมา ชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
ไอ้เหี้ยเขิน
ย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือนกระเทยหัวโปกอะ
รอบนี้สาวบางโพ
สาวบางโพได้ไงวะ
หน้ากลมชมงามชมตาสาวบางโพนี่โคตรจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้กันมองคำชื่นกันได้เสียไปทุกสิ่ง ลูกทรงเสียหน้าตางามยิ่งยิ่งน่าเบียดสาวบางโพ วันสะโพกออกมา ไม่น่าเลยมาหลงสาวบางโพสาวบางโพนี่โคตรจริง
แต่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 
สาวบางโพนี่โคตรจริง เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
โอ้ยมึงก็รวยจังเลยเฮ้ย
ขอบพระคุณสำหรับน้ำยาล้างหัวเทปนะ
โอ้โหแม่งเอ้ย5 นาทีเลยเหรอ ไอ้เหี้ยคือ
รางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ
เอวแข็งไปหน่อย
ที่อยู่ด้านหลังนะฮะร่วมสนุกด้วยกันด้านหน้าเวทีนะครับ ยิ้มก็หน้ากลมชมงามชมตาหดสาวบางโพนี่คนจริง ยิ้มนี้เสน่ห์แก้กันมองคำชื่นวันได้สวยปานสิ่ง ลูกสองเสียหน้าตางามยิ่งยิ่งน่าเบียดสาวบางโพ วันสบายอกแม่
มาเลย
สาวบางโพสาวบางโพนี่คนจริง สาวบางโพนี่คนจริง หันหน้ามาชมแดนเซอร์
ไอ้เหี้ยเหนื่อย กูทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอ้คิดว่าไม่คิดว่าจะมีสาวบางโพมายังไม่ได้ซ้อมเลยสาวบางโพเต้นไงวะ เพลงมึงยังไม่จบอีกเหรอ เออ สาวบางโพนะโก้จริงๆ บางโพ พอแล้วมั้งคนดูโอ้ย4 นาที 3 นาที 20 วิโอ้ แต่จะดูมันเต้นยังไงนี่แหละประเด็นถ้ามันจะทำให้
ลงสตรีมหรือยังครับผมจะ ขอตัวครับผม
ไม่ได้ครับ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 โอ้ยขอปลากระป๋องโลซาย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ใครไปท้าเขาว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเด้อไม่เกี่ยวเด้อ
เดี๋ยวแล้วเราจะเต้นยังไง
ตะวันควันส่ง 5,555 ล้านล้านดาวขอปลากระป๋องโรซ่าทั้งตี้งับ
เอ้ยอย่าเพิ่งทิ้งกันเด้เหรอ เอ้ยจะทิ้งกูไม่ได้นะ เอ้ยกลับมาก่อน
อ่ะ บอสมึงก็คนเดียวเลยรับคนเดียว
รับจบเลยพี่
รับจบ
ปลากระป๋องโรซ่าต่อแล้วล่ะเดี๋ยวผมไปแล้วโชคดีครับพี่ชาย
เอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
เอ้ย
ไปแล้ว
โอ้โห ดูแม่งทิ้งกูหมดเลยโอ้โหยกตี้อีก เฮ้ยโอ้ยกูทำเจ้าไม่ได้ปลากระป๋องโลซ่า เอาพี่คนเดียวไปก่อนได้ไหมปลากระป๋องโลซ่าโลซ่าโลซ่าปลากระป๋อง
เฮ้ยแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงเปิดไฟก่อน ไอ้กูทำใจไม่ได้ว่ะไอ้สัตว์
ไอ้ เบียร์ดิเบียร์
แล้ว กูทำใจไม่ได้ไอ้เหี้ย กูดูตะบอสเป็น character ดีกว่าเหนื่อยวะ ดูตะบอสเต้นกัน
ดูตีปะ
ท่าพี่กายท่าพี่กายตัวแทนตัวแทนตัวแทน โอ้ยไม่ใช่ ไอเบียร์ไม่กล้า
กูกล้ากับกูกล้าเปิดกล้องอย่างเดียวกูไม่กล้าเต้นเลยนะ
โอเคครับโอเคครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณน้องลูกหมีนะครับผมขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณนะพี่เปิดกล้องเดียวนะพี่ไปเต้นนะไม่ไหวปะไอ้เหี้ย
ขอบคุณน้องลูกหมีนะครับผมขอบคุณนะครับผม
ลบกูไม่ได้เต้นนะกูไม่ไหววะไอ้เหี้ยแม่ง
อ๋อแอดมินเพจป๋าแมว อ๋อ โอเค